สวัสดีครับผม วันนี้แล้วก็แก้ชุดคลัตช์นะครับผม ชุดคลัตช์โซนิกนะครับผม ใส่125นะครับ เวลา นี่ครับ เวลากำคลัตช์แล้วรถมันไม่ค่อยจะ กำคลัตช์แล้วมันคลัตช์มันไม่จากกันนะครับ กระตุกดับนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวแก้ระยะให้อีกหน่อยนึง นะครับ จะเอาฝาออกนะครับผม แก้ระยะก็คือนะครับทำบูทใหม่นะครับผม ก็เปลี่ยนชุดคลัตช์ให้แล้วนะครับ อันนี้ก็เหลือแค่ทำบูทอย่างเดียวนะครับ ทำเหรียญใหม่นะครับ นี่ อันนี้ชุดคลัตช์เปลี่ยนใหม่นะครับ เซตระยะให้หมดนะครับ เนี่ยเซตให้หมดเลย อันนี้ของเก่า อันนี้เราทำเหรียญก่อน เหรียญตัวนี้สำคัญนะ ไม่แพ้กันเลย นี่ นะครับ เหรียญตัวนี้สำคัญ นะครับ เดี๋ยวเราทำเหรียญก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วประกอบไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเทสให้ดูเลยก่อนส่งนะครับ ว่า คลัตช์มันจะจากไหม ของเดิมนะครับกำคลัตช์ไปนะครับ หมุนสเตอร์ไม่ไปเลยนะครับ เนี่ยล็อกเลยเนี่ย อันนี้ก็หมุนไม่ไปเนี่ยยิ่งลูกใหญ่ยิ่งหมุนไม่ได้เลยนะครับ มันจะล็อกอยู่เลยเพราะว่าชุดคลัตช์ออโต้ขออภัยชุดคลัตช์หลังอ่ะมันไม่ตัดกำลังนะครับ อันนี้ตัดกำลังแล้วนะ ก็สังเกตง่ายๆนะครับ นี่ ให้ตัวได้นิดนึงแล้วถ้วยก็โยกได้ ครับ นี่ถ้วยคลัตช์หลังจะโยกได้เห็นไหม ถ้าของใครใส่ไปแล้วติดถ้วยโยกไม่ได้ นะครับถ้วยโยกไม่ได้แบบนี้ นะ เนี่ย ก็เวลา ถ้าเกิดว่าตรงนี้สึกเยอะนะครับ ก็คือตรงเนี้ย ของเก่าก็สึกเยอะเห็นไหม เนี่ยสึกเป็นร่องเลยเห็นไหมเห็นไหม ถ้าสึกเยอะนะครับ เวลากำคลัตช์นะครับ แผ่นก็ไปค้างอยู่ในร่องนี่แหละ แล้วมันก็จะไม่ค่อยฟรีพอไม่ฟรีครับ ใส่เกียร์ก็กระตุกดับ แล้วก็เกียร์จะแข็ง รถจะปลดเกียร์ยากเวลาขี่รอบสูงๆอ่ะนะครับผมจะปลดเกียร์ยากนะครับ เนี่ยต้องให้ตัวได้หน่อยนึงนะครับ พอให้ตัวได้นะครับ ผมเดี๋ยวทำเหรียญตรงนี้ช่วยนะครับ วันนี้ก็เสร็จเลยนะครับ แก้คลัตช์ง่ายมากครับผมก็ถ้าใครดูคลิปแรกก็น่าจะรู้ว่าคลัตช์มันเป็นอะไรนะครับผม อ่ะนี่ครับผมก็ไปทำบูทมา ใหม่ ไอ้บูทตัวเนี้ยสำคัญ หลายคนก็ถามผมนะว่า มันใช้ขนาดเท่าไหร่พี่ ผมบอกให้เลยว่าดูตรงนี้ แล้วจะเข้าใจ นี่มันเริ่มยกที่ตรงไหนอะนะเนี่ย ดันมานะครับ มันเริ่มยกที่ตรงไหน เริ่มยกที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำระยะให้ได้ตรงนี้ครับ เอาอะไรขีดไว้ก็ได้นะครับ เนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามันเริ่มยกตรงนี้ นี่ครับ เห็นไหมมันเริ่มยก นี่ สวัสดีครับ นี่พอมันเริ่มยกนะครับ เราก็ใส่ไป เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดู หลายคนถามไม่มีใครน่าจะสอนแบบนี้หรอก น้อยคน นะครับแต่ผมเนี่ยเล็งเห็นปัญหาเป็นระดับชาติเลยนะไอ้ตรงเนี้ย ประกอบรถวิ่งได้แรงแล้วแต่คลัตช์ใช้ไม่ได้ นะครับผม พอคลัตช์ใช้ไม่ได้มันก็เหมือนรถขี่ไม่ได้นะครับ ถึงอยากจะขี่ไปไหนก็ไม่อยากขี่กำคลัตช์ที่แขนโก่งนะครับผม ยิ่ง <laughs> ตัวเล็กๆกำคลัตช์ที่ตัวเอียงเลยตัวเบี้ยวหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวเลย นะครับ ก็ จริงๆทำคลิปบอกไปหลายครั้งแล้วนะ แต่ว่าก็ยังทำกันไม่ได้นะครับผม <laughs> เพราะว่าต้องใช้ประสบการณ์ด้วยนะ นี่ผมก็จะเอาน็อตเข้าแล้ว นะ เข้าแล้ว ไม่ถึงกับแน่นมาก เผื่อลื้อนะครับเดี๋ยวใช้ตัวทีตรวจอีกทีนึง นะครับ เดี๋ยวเอาตัวทีตรวจอีกทีนึงนะครับ แน่นบางตัวแล้วกัน แน่นบางตัวแน่นบางตัว ดูระยะดูระยะ ปุ๊บเห็นไหม ตรงที่ผมไอ้นี่ไหมผมทำมาผมทำจนรู้เลยว่ามันใช้กี่มิลดูระยะครับ นี่ครับ ระยะเนี้ยคือระยะเริ่มเปิดนะครับผม ระยะ คลัตช์เริ่มเปิดเริ่มแง้มนะครับนี่ ดูแล้วจำไว้เลยครับ เสร็จแล้วปุ๊บนะครับนี่ นะครับ นี่ ต้องดิ้นได้นะไม่ใช่ว่าฝืดนะเนี่ยต้องดิ้นได้นะเห็นไหม ดิ้นได้นะครับนี่ผมก็ชอบตรงนี้ มันดิ้นได้เห็นไหม นะครับ พอดิ้นได้แล้วนะครับมันอยู่ระยะนี้เห็นไหม จะเริ่มเปิดนะครับเริ่มแง้ม เริ่มแง้มเห็นไหมเริ่มแง้ม ทีนี้ครับมาดูกัน ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งสเตอร์นี่แหละเวลารถมันกระตุกดับทำไมมันถึงกระตุกดับ เพราะว่าคลัตช์มันไม่จากนะครับพอกำไปแล้วนะครับ รถมันดับคึกเลยนะครับเพราะว่าสเตอร์เนี่ยพอใส่เกียร์ปุ๊บมีคลัตช์ไม่มีคลัตช์นะสเตอร์มันหมุนรถก็กระตุกดับ ทำไงล่ะครับให้ติดเครื่องใส่เกียร์กำคลัตช์แก๊กสเตอร์ไม่หมุน อันนี้ก็ ตัว T นะครับผม นี่นะตัว T หมุนสเตอร์เลยนะครับเอาตัว T ใส่นี่ เนี่ยสเตอร์เนี่ยหมุนไม่ไปนะหมุนไม่ไป หมุนไม่ไป จะไปต่อเมื่ออะไรรู้ไหมเกียร์ว่างกดเกียร์ว่างสินะครับนี่เห็นไหมเกียร์ว่างก็ไปแล้ว เวลาติดเกียร์ว่างทำไมถึงเบิ้ลได้ มึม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 มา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 เบิ้ลตัดกันนะครับผมนี่เกียร์ว่างไม่ได้เข้าเกียร์มันก็เบิ้ลได้พอใส่เกียร์แคกรถกระตุกดับสเตอร์หมุนทีนี้ต้องแก้ชุดคลัตช์สิครับสำหรับรถคลัตช์มือนะคลัตช์เท้าบางคันก็เป็นนะครับถ้าคลัตช์สามก้อนติดนะ ทีนี้ครับเรามาดูใส่เกียร์หนึ่งแก๊กเกียร์หนึ่งเดินหน้านะอันนี้เกียร์เดิมไม่ใช่เกียร์ไหนนะ เกียร์หนึ่งเดินหน้าสองเดินหน้านะครับผมนี่หมุนไม่ได้หมุนไม่ได้นะครับกำคลัตช์ นะครับผม กำคลัตช์ก่อน กำคลัตช์ก่อน ปุ๊บกำคลัตช์ก่อนแล้วใส่เกียร์นะเอาใหม่อันนี้ใส่เกียร์ก่อนแล้วกำคลัตช์ผิดผิดผิดนะครับปลดว่างก่อน ปลดว่างปลดว่างนะครับ นี่ว่างแล้วครับ กำคลัตช์ปุ๊บใส่เกียร์ เกียร์หนึ่งนะครับ เบิ้ลเข้าไปเถอะนะครับนี่เห็นไหม เบิ้ลเข้าไปเถอะคลัตช์มันฟรีไง นะอันนี้เครื่องติดแต่ว่าสเตอร์ไม่หมุนแล้วแกนเกียร์ไม่หมุนสเตอร์ไม่หมุนนะครับนี่ ก็คือมันฟรีได้นะครับแต่ในทางกลับกันปล่อยคลัตช์ ผมจะปล่อยมือขวาปุ๊บปล่อยคลัตช์เนี่ยครับ มันจะหมุนไอ้นี่เลย หมุนไม่ไปเลยนะครับเห็นไหมรถจะกระตุกกึกดับเลยนะครับกำคลัตช์อีก ฟึบพอกำคลัตช์เนี่ยครับฟรีอีกแล้วนะครับ อันนี้คือปกตินะครับรถปกติโดยปกติจะต้องเป็นแบบนี้ นะครับผมถ้าของใคร กำคลัตช์นะครับแล้วกระตุกดับ นะครับให้แก้แบบที่ผมบอกเลย ไม่ชุดคลัตช์ก็บูทระยะนี่แหละสำคัญนะครับเนี่ยไม่กำคลัตช์ เกียร์หนึ่งนะจะเป็นเกียร์กำลังเลยแหละขึ้นเขาสบายนะครับลองเอาขึ้นเขาดูครับเกียร์หนึ่งกับเกียร์สี่อันไหนขึ้นได้ดีกว่ากันนะครับนี่กำลัง ทีนี้เป็นกำลังเกียร์หนึ่งมันจะหนืดหน่อย คลัตช์อะแต่ว่ามันก็กำอยู่ปกตินั่นแหละแต่ว่าเครื่องมันยังไม่ติดไง นี่ครับมันก็จะหนืดหน่อยนี่นะ หนืดใส่สองครับ แก๊ก หมุนหน่อย ใส่สองละ ทีนี้สองครับมันก็จะลื่นขึ้นไปอีกเห็นไหม3ครับ ปุ๊บยัดสาม สามก็ยิ่งลื่นไปอีก กำลังมันน้อยลงไงนะครับผมใส่สี่อีกกึ๊กนะครับ ทีนี้สี่ลื่นเลยมือหมุนได้เลย เห็นไหม เห็นไหมมือหมุนได้เลยสี่แต่ถ้าเราปล่อยคลัตช์ปุ๊บคลัตช์จับนะครับ นี่ ลูกสูบต่อจากการสูบการสูบต่อจากข้อเหวี่ยงข้อเหวี่ยงมาเฟืองขับเฟืองขับมาเฟืองตาม เฟืองตามนะครับมาเข้าราวเกียร์ขับราวเกียร์ขับมาราวเกียร์ตามมาออกสเตอร์นี่สเตอร์ถ่ายกำลังแรงม้าลงไปที่สเตอร์หลังนะครับผมนี่มันก็จะไปตราบใดที่เราบีบคลัตช์ ปุ๊บ มันก็จะฟรีเบิ้ลได้นะครับ อันนี้ FC ก็ขับไปเลยนะครับจะกำคลัตช์เลียคลัตช์อะไรก็ขับไปเลยนะครับอันนี้ก็คือเครื่องจบแล้วใช้ได้แล้วนะครับทำไม่ถึง10นาทีเสร็จนะครับผม ส่งมารออาทิตย์กว่าแล้วคิวครับผมเกรงใจมากเลย นะ <laughs> ครับผม เพราะว่าผมรู้ว่าทำจริงๆก็ไม่เกิน 10-20 นาทีหรอก นะครับผม เนี่ย คลัตช์เนี่ยจำไว้เลยนะดูกันไป นะครับต้องให้ตัวอิสระอย่างนี้นะ เห็นไหม ต้องให้ตัวได้ ไม่ใช่บางคันประกอบไปยันอยู่กับที่เลยแล้วก็บอกรถไม่มีคลัตช์นะครับ ก็ไปดูระยะให้ดีนะครับผม นี่ครับ เนี่ยครับคลัตช์มันต้องแบบนี้นะครับมันถึงจะนิ่มครับนี่ นะครับ แล้วก็ เกียร์ก็เข้าง่ายลื่นนะครับรถก็ไม่กระตุกขับก็ smooth นะครับ อันนี้ก็พร้อมส่งให้แล้วนะครับ FC เดี๋ยวทักเข้าเพจมาเลยครับผม ก็จัดให้แล้วครับสำหรับงานคลัตช์ แข็งกำแล้วรถกระตุกคลัตช์ไม่จากนะครับง่ายมาก โดนชุดคลัตช์ไปชุดหนึ่ง <laughs> นะครับผมแล้วก็ทำระยะให้ใหม่ ครับอันนี้ลูกค้าจะถอดไปใส่คันไหนนะก็จะใช้ได้หมดเลยทุกคันเลย นะครับเอาชุดคลัตช์กับชุดฝานี้ไปเพราะว่า ผมเซ็ตเข้ากันแล้วแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งลูกค้าพี่เลนไปเปลี่ยนฝาก็ต้องเซ็ตระยะใหม่นะหรือไปเปลี่ยนคลัตช์อะ แผ่นคลัตช์ก็มีผลนะสูงต่ำอะ สูงต่ำหนาน่ะมีผลนะครับมีผลยังไงครับเสริมอีกนิดนึง นี่หลายคนก็บอกว่ารถผมขี่ดีๆเปลี่ยนคลัตช์กำคลัตช์รถไม่มีคลัตช์เลย มันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับผม นี่ ช่วงนี้ครับ เห็นไหมว่ามันไม่ลงกัน เห็นไหมมันคล่อมกันได้ทุกไอ้นี่เลย นะมันเข้าได้ทุกรูเลยแต่ต้องเลือกรูที่มันเข้าได้ นี่ รูนี้เข้าได้เห็นไหม รูนี้เข้าได้ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ เข้าได้นะครับผม แล้วก็ เวลานะครับเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ ทำไมมันถึงนะครับสปริงคลัตช์แข็งคลัตช์อ่อนนะครับนี่คือแผ่นคลัตช์ นี่คือระยะหนีบนะครับผม ระยะหนีบแผ่นคลัตช์ ลองคิดดูนะครับสปริงอยู่นี่แผ่นปิดอยู่นี่ ถ้าเกิดแผ่นคลัตช์มันหนาขึ้นมันก็ต้องถ่างออกถูกไหม ถ่างออก นะครับสปริงมันก็อ่อนลง นะครับผมเพราะว่าสปริงมันถูกดึงเข้ามาไม่เต็มที่จริงไหม แต่ถ้าเกิดแผ่นคลัตช์บางเอาออกไปแผ่นหนึ่ง ให้เห็นภาพแผ่นคลัตช์บาง ปุ๊บนี่ ไอ้สปริงที่มันอยู่ตรงเนี้ยนะครับเนี่ย ถ้วยมันเข้ามาอีกนะครับ สปริงอ่ะมันก็ต้องถูกบีบเข้ามาอีก เวลาคลายอ่ะมันก็ต้องคลายเยอะมันอาจจะแข็งมาหน่อยนึง ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดแผ่นคลัตช์อ่ะมันหนาเงี้ยฟุบ นะครับมันหนาเงี้ย สปริงอ่ะนะครับมันก็จะอ่อน มันก็จะอ่อนอีก นะครับผมก็นี่แหละ ข้อ การเปลี่ยนคลัตช์นะครับผมบอกงี้ดีกว่า บางคันเปลี่ยนไปแล้วคลัตช์ดีกว่าเดิมก็มีจากกำคลัตช์ไม่ได้ บางคันเปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้วคลัตช์แข็งก็มีนะครับก็อย่างที่ผมบอก ตัวเนี้ยครับ สปริงนะครับ มันจะรัดอยู่ มันจะอยู่แบบนี้เลยแหละเวลาเราประกอบอะ สปริงมันจะอยู่ข้างใน นะครับยิ่งนะครับตัวนี้ห่างนะครับตัวนี้ห่าง ปุ๊บ นะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนนี่ออก สมมุติว่าแผ่นคลัตช์หนา มันจะต้องเลื่อนนี่ออกนะครับ นี่ แผ่นคลัตช์หนานะครับ สปริงนะครับ มันก็ต้องถูกกดเข้ามาอีก เห็นไหม มันก็ต้องถูกบีบเข้าไปอีกนะครับ แต่ถ้าเกิด แผ่นคลัตช์บาง มันก็ต้องเข้ามาอีกนะครับ สปริงนะครับ มันก็จะถอยออกนะครับ แต่เวลาบีบเนี่ยมันต้องบีบออกเยอะ มันต้องบีบออกเยอะ มันถึงจะคลาย ใช่ไหมเพราะเราดึงสปริงรัดแล้วอ่ะ เวลาบีบอ่ะ มันต้องดันถ้วยตรงนี้ออกไปเยอะ กลับกันนะครับ กับแผ่นคลัตช์หนา มันถอยหลังอยู่แล้ว นะครับ สปริงอยู่ประมาณเนี้ย แต่เวลากำคลัตช์เนี่ยครับ มันถีบอีกแค่นิดเดียวนะ ออกนิดเดียวนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ น่ะ ฟังแล้วงงไหม เนี่ยต้องศึกษาเยอะๆ เพราะว่า รถแต่ละคันคลัตช์ไม่เหมือนกันครับ ไปซื้อแผ่นแท้มา ซื้อแผ่นตามตลาดมานะครับ มันก็ ไม่เท่ากันแล้ว ไอ้แผ่นเหล็กเนี่ยก็ไม่เท่ากันนะ เนี่ย เวฟร้อยแดดโซนิก นะครับ ใส่กันได้หมดแหละ ดีม แต่ความหนาแต่ละรุ่นรหัสแต่ละ part ไม่เท่ากัน แผ่นแต่งนะครับ ก็ไม่เหมือนกัน ดีมร้อยเวฟร้อย102ตา คนละรหัสหมดนะ แดดโซนิก ตัวเก่าตัวใหม่ เอาเวอร์เนียคีบดูเถอะครับ แล้วท่านจะรู้ว่ามันไม่เท่ากันนะครับผม อันนี้ก็เรื่องคลัตช์นะครับ ก็ ถ้วยเหมือนกันนะครับ เบิกมาคนละสำนัก นะครับ นี่ไม่ลงเห็นไหม กลับอีกรูนึง นี่ก็ไม่ลงนะครับ ไม่ลงดีนะครับ กลับอีกรูนึง นี่ก็ไม่ลงค้ำกันเลยเห็นไหม เนี่ย ถ้ามันไม่ใช่สำนักของมันหรือคู่ของมันนะครับ เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ประกอบยากนะครับ เนี่ยประกอบยาก แล้วคลัตช์ก็ไม่มีนะครับผม แต่ชุดเนี้ย จะพังได้ก็ต่อเมื่อเฟืองมันหอนแค่นั้นเอง ก็ถ้วยแตกแล้วก็ตรงเนี้ยสึกนะ เนี่ยพอสึกนะ แผ่นคลัตช์มันทำงานอย่างนี้ใช่ป่ะ มันต้องเลื่อนถอยหลังเวลาเรากำคลัตช์อะนะครับ แผ่นคลัตช์มันอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมว่า แผ่นคลัตช์นะมันเข้าไปฝังอยู่ในนี่ ในร่องชาม เวลาเรากำคลัตช์นะครับ มันก็ไปขัด มันก็คลายได้ไม่เต็มที่ รถมันก็เลยคลัตช์แข็งนะครับผม ถ้วยตัวเนี้ย ทำไมมันถึงมีเปลี่ยนขายล่ะครับ ราคาหลักร้อยนะ ของเทียมอ่ะ สามารถเอามาย้ำแล้วเปลี่ยนใหม่ได้ ตรงเนี้ย นะครับผม ก็มีขายนะ นี่ก็เปลี่ยนมาแล้ว นะ ของแดด KBP นะครับ แดดกับโซนิกใช้เหมือนกันเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ แต่น่าจะไอ้นี่เข้ากันได้มองท่าดูแล้ว นะครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องของคลัตช์นะครับใครศึกษาไว้ก็ไล่คลัตช์จบแหละ ใครกอคลิปเลื่อนไม่จบอะผมบอกเลยผมอธิบายละเอียดมากคลิปนี้ นะครับเพราะว่าเนี่ยน้องอยู่ไกลต่างจังหวัดค่าส่งเครื่องไปกลับ1,000 พันกว่าแล้ว สงสารน้องเลยนะผมคิดแค่ค่าคลัตช์พอค่าแรงไม่คิด คิดแค่ค่าคลัตช์กับค่าส่งกลับนะครับเนี่ยปัญหาแค่นิดเดียวแก้ไม่ถึง10 นาทีก็หายนะครับแต่ว่าบางคนอ่ะนะทำไม่ได้อ่ะเพิ่งจะเรียนรู้อ่ะเนี่ยผมทำให้ไปดูเนี่ย ลงคลิปให้ดูเนี่ยหวังว่านะน่าจะทำเป็นอีกเป็นพันเป็นหมื่นเป็นล้านคนนะ อันนี้ส่งอันนี้ก็นะครับผม ทำให้ท่านไล่จบง่ายนะไม่ต้องปวดหัวนะ ไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องนอนคิดเยอะกันนะครับจิตใจจะได้แจ่มใสสุขภาพได้แข็งแรงกันทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ